คำคมจากอนิเมะที่เราเคยแปะไว้ที่โต๊ะประมาณ 5-6 ปีที่แล้วก็ไม่ได้น้อยนะเฮ้ย อันนี้มาจากโฮลิกนะ เราอาจจะแปลได้ไม่100%นะคะ ไม่มีของอะไรบนโลกนี้ที่จะได้มาโดยที่ไม่ได้แลกเปลี่ยนอย่างเท่าเทียม เอาจริงประโยคนี้มันค่อนข้างจะ real มากนะ เรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆจริงๆบนโลกเนี้ย อันนี้มาจากดาไซจากบุงโกเซดอกนะคะ หนังสือที่ดีอ่านกี่ครั้งมันก็ยังดีอยู่อย่างนั้นอะไรประมาณเนี้ย เจ้าชายน้อยปะนะ เราจะสามารถเข้าใจบางสิ่งบางอย่างได้กระจ่างด้วยหัวใจ เพราะสิ่งที่สำคัญน่ะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา อันนี้ก็มาจากโฮลิกเหมือนกันนะคะ เราทุกคนเนี่ยมีการเชื่อมสายสัมพันธ์ของกันและกัน นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้มนุษย์อะไม่สามารถที่จะเป็นอิสระได้ และนั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มนุษย์อะรู้สึกถึงความสนุก ความเศร้า แล้วก็ความรักได้ด้วย อันนี้ก็เป็นอีกประโยค iconic ของโฮลิกเลยนะคะ นั่นก็คือโลกเนี้ยมันไม่มีคำว่าบังเอิญหรอก มันมีแต่พรหมลิขิตเท่านั้นอะไรเงี้ย เป็นอีกประโยคที่ทำให้เรารู้สึกว่ารับอะไรหลายอย่างในชีวิตได้มากขึ้นเยอะเลย น่าจะมาจากเพลงโบคุระ น้ำตา มันไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอหรอก แต่ว่ามันคือตัวส่งสัญญาณที่บอกว่าเราอะกำลังจะก้าวไปข้างหน้าต่างหาก การร้องไห้อะมันไม่ใช่เรื่องที่แย่หรือว่าเรื่องที่แบบน่าสมเพชเลยนะ มันเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำ ปีศาจย่อมมองเห็นปีศาจด้วยกันเอง ยกตัวอย่างเช่นอ่ะเราเป็นคนที่ชอบโกหก เราก็จะดูว่าใครโกหกบ้าง เพราะว่าเราเองก็โกหกเหมือนกันอะไรเงี้ย อย่าคิดว่ามึงร้ายคนเดียวนะ เพราะกูก็ร้ายเหมือนกัน อันนี้เรามองว่าเป็นประโยคเท่เราก็เลยจดมา เราชอบมากนะคะ โห dark เชียว อันนี้ก็น่าจะมาจากดาไซซังเหมือนกันนะคะ คุณคิดจริงเหรอว่าการมีชีวิตอยู่มันมีค่าขนาดนั้นนะ กูผ่านอะไรมาเนี่ย อันนี้ก็จากดาไซซังเหมือนกัน แน่นอนแหละมนุษย์ของเรามันบาปหนาแล้วก็โง่เขลาอะแต่มันผิดตรงไหนหรออะไรเงี้ย คือแบบมันเป็นประโยคที่เราชอบมาก อันนี้น่าจะเป็นประโยคที่เราเขียนเองนะคะ เหมือนกับดวงดาวที่ไม่จำเป็นต้องสว่างเท่ากับดวงอาทิตย์ แต่ว่ามันก็ยังมีความสว่างในแบบของมันอะไรเงี้ย เราอาจจะไม่ได้เหมือนเป็นแสงที่ทุกคนเห็นได้ แต่เราก็ยังเป็นดวงดาวที่ทุกคนยังตามหาอยู่เสมอ ในความมืดนั้น เบียวชิบหายเลยกู เรารู้สึกว่าหลายๆคนชอบมองว่าคำคมเป็นคำที่เบียวแล้วเราจะไม่พูดกันในชีวิตประจำวันนะแต่เรารู้ตัวหรือเปล่าว่าคำพูดพวกนี้บางทีอ่ะมันกลับเป็นประโยคที่ช่วยเหลือชีวิตของเราได้นะ แล้วทุกคนมีคำคมอะไรจากอนิเมะที่ยังชอบและยังติดตาตรึงใจ แล้วทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปบ้างไหมคะ มาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ